จากช่วงที่แล้วครับเราได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศการแข่งขันรวมไปถึงองค์ประกอบของกีฬายิงปืนรณยุทธ์ไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ครับผมก็เริ่มสนใจอยากจะลองสัมผัสกับกีฬาชนิดนี้ด้วยตัวเองแล้วล่ะครับผมจึงเดินทางมาที่สนามยิงปืนครับเพื่อที่จะเรียนรู้ขั้นตอนการเป็นนักกีฬายิงปืนรณยุทธ์ว่าเขาจะต้องเรียนรู้และฝึกฝนทักษะอะไรกันบ้าง
นี่พี่มอกนะครับ
ค่ะยินดีที่รู้จักค่ะ
จะมาเป็นอาจารย์ของผมในวันนี้ ผมไม่เคยมีความรู้เรื่องการยิงปืนมาก่อนพื้นฐานก็ไม่มีต้องเรียนรู้อะไรบ้างอะครับ
อย่างแรกเลยนะคะที่ก่อนเราจะมาเรียนยิงปืนเราจะต้องรู้จักกฎหลักความปลอดภัย4ข้อค่ะ
ฮะ ครับ
อันดับที่1พึงระวังไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนอยู่ในนั้นข้อที่2ก็คือเราก็จะต้องระวังเรื่องปลายกระบอกปืน
ครับ ครับ
ไม่หันไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการจะยิงขั้นที่3ต่อเนื่องมานิ้วจะไม่เข้าโกร่งไก
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ต้องการทำการยิงเหมือนกัน
ครับ
ข้อที่4สุดท้ายเลยซึ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องมั่นใจเมื่อเราจะยิงว่าเป้าที่เราจะยิงนั้นคืออะไร
ครับ กฎเหล็กเลยก็ว่าได้นะครับถ้าทำตาม4ข้อนี้ก็คือปลอดภัยแน่นอนสำหรับกีฬายิงปืนรณยุทธ์แบบนี้นะครับ
ถูกต้อง ใช่แล้วใช่แล้วพอเรารู้เรื่องความปลอดภัยแล้วเราก็มารู้เรื่องเกี่ยวกับการจัด position ร่างกายในการยิงพอเราเรื่อง
ครับ
position เสร็จเราก็จะเป็นเรื่องของการ
ฮะ
grip ปืน
ครับ
พอ grip ปืนเสร็จเราก็จะมีเรื่องการจัดศูนย์
ครับ
แล้วเราก็มีการเรื่องเดินไกยิง
ครับ
หลักๆมีประมาณนี้
ขั้นแรกของการยิงปืนก็คือการจัดท่ายืนครับเพราะสำหรับท่ายืนในกีฬารณยุทธ์ถือว่ามีความสำคัญมากเพราะท่ายืนที่ดีจะก่อให้เกิดความสมดุลและความมั่นคงของร่างกายโดยท่ายืนที่ถูกต้องสำหรับกีฬายิงปืนรณยุทธ์ก็จะต้องเริ่มจากถอยเท้าที่ถนัดไปข้างหลังเล็กน้อยเพื่อเป็นการรองรับแรงกระแทกจากปืนครับ
ทิ้งน้ำหนักลงที่ปลายเท้าเพราะการยิง
ครับ
IPSC เนี่ยค่ะจุดสำคัญคือเราจะต้องยิงอย่างต่อเนื่องการยิงอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราจะต้องรับแรงให้ได้
อืม ครับ
ถ้ายืนได้แล้ว โอเค
อย่างนี้
และเมื่อจัดท่ายืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็คือการจับปืนซึ่งการจับปืนก็เรียกได้ว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันครับ
มาขออนุญาตช่วย
ครับ
มือนี้วางอยู่บนมือนี้
มือนี้
ค่ะจับสูงๆนิดนึงโอเคเดี๋ยว
อ่า
ใช่เลยใช่เลยเดี๋ยวมอกช่วยทำให้ดูนะคะ
ครับ
มือนี้เราชิดสูงๆมือนี้เราก็วางอยู่
ครับอ๋อครับ
โอเค แล้วเราก็จะเริ่ม
และอีกขั้นตอนที่สำคัญในการยิงปืนก็คือการจัดศูนย์ปืนครับซึ่งในปืนหนึ่งกระบอกจะประกอบไปด้วยศูนย์หน้าและศูนย์หลัง
เราจะเห็นนี่คือเรียกศูนย์หลังนี่คือศูนย์หน้าวิธีจัดก็คือให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันทั้งหมดเวลาเรายิง
ครับ ครับผม
กระสุนจะไปตกอยู่เหนือยอดศูนย์ในจุดที่เราเล็งไว้
ครับ
นะคะ
และเมื่อจัดศูนย์ปืนได้แล้วโหลดกระสุนใส่แมกกาซีนเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็จะทำการเริ่มยิงจริงแล้วล่ะครับมาดูกันนะครับว่าการยิงปืนครั้งแรกของผมผลจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง
สามนัดนะครับเข้าเป้าตรงกลางทั้ง3นัดเลยนะครับ
ถือว่าเป็นการยิงครั้งแรกที่ทำได้ดีมากค่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นพอสมควร
และเมื่อเราได้เรียนรู้การเรียนยิงปืนขั้นพื้นฐานที่ถูกวิธีแล้วนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถไปลงแข่งขันกีฬายิงปืนรณยุทธ์ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะต้องผ่านอีกหนึ่งบททดสอบ นั่นก็คือการยิงปืนแบบรณยุทธ์ขั้นพื้นฐาน ซึ่งการยิงแบบนี้ครับต้องมีเรื่องของความเร็วและเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ
ตอนนี้นี่เป็นขั้นตอนอะไรครับพี่เป๊กครับ
เป็นการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคำสั่ง
ครับ
จับเวลา
จับเวลาด้วย
ทุกอย่างมีเวลาบีบ
กดดันมากขึ้นว่างั้นเถอะ
ถูกต้องนะครับ
นะฮะ
Pro Timer เป็นสัญญาณเริ่มของ IPSC นะครับให้ชินกับเสียงไว้ฟังเสียงไว้นะครับ
ครับ
เจ้า Pro Timer นี้นะครับจะเป็นสัญญาณเริ่มในกีฬายิงปืนรณยุทธ์และนอกจากนั้นแล้วยังเป็นตัวที่คอยจับเวลาในการยิงเพื่อมาใช้ในการคิดคะแนนอีกด้วยครับโดยหลักการทำงานที่เป็นแบบเฉพาะของเจ้า Pro Timer นี้นะครับจะแตกต่างจากนาฬิกาจับเวลาทั่วๆไปเพราะเจ้า Pro Timer นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อมีเสียงที่มีความดังในระดับหนึ่งมากระทบที่ตัวเครื่องหากไม่มีเสียงมากระทบเวลาก็จะหยุดเดินนั่นเองครับ
เสียงออด2ครั้งจะห่างกัน2วินาที
ครับ
ชักปืนเข้าเป้าให้อยู่ภายใน2วินาทีให้ได้
โอ้โห
ถือว่าอยู่ในเวลานะครับแต่นี่ยังไม่ได้ยิงเลย
ครับ
ซึ่งขั้นตอนแรกในการฝึกเรียนยิงปืนแบบรณยุทธ์ขั้นพื้นฐานเราก็จะต้องมารู้จักคำสั่งต่างๆที่จำเป็นสำหรับกีฬาชนิดนี้กันก่อนครับ
คำสั่งของ รณยุทธ์นะครับจะมีเมื่อการทำการเตรียมพร้อมปืน
ครับ
นะครับ สั่ง load and make ready load คือบรรจุ
ครับ
make ready คือทำตัวให้พร้อม
ครับ
นะครับเมื่อสั่ง load and make ready นะครับเป็นคำสั่งเริ่มต้น
ครับ
ให้ดึงปืนขึ้นมานะครับ
อืม
พร้อมกับเอาแมกกาซีนที่มีกระสุนใส่ในปืนนะครับขึ้นลำนะครับเข้า
ครับ
safe นะครับหรือลดนกตามแบบ division ของปืน
ครับ ครับ
และเก็บปืนเข้าซอง Shooter load and make ready ดึงปืนขึ้น
หยิบขึ้นมา
ครับ
แล้วก็โหลดลูกกระสุน
แมกกาซีนใส่
ใส่เข้าไปขึ้นลำกล้อง
ครับ ขึ้นลำนะครับปลดสไลด์ นะครับ
ก็ใส่เข้าไป
เก็บปืนเข้าซองถูกต้อง และเมื่อยิงจบ if you finish unload and show clear เมื่อยิงจบ unload คือเลิกบรรจุและ show clear เราจะทำการปลดแมกกาซีนออกนะครับดึงสไลด์ให้กระสุนที่ค้างอยู่ทิ้ง
ครับ
และ show clear ก็คือให้กรรมการดูว่าไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิง
ครับ
ถ้ากรรมการเห็นปั๊บเขาจะสั่ง if clear hammer down ก็คือสับ
ยิงลงโอเค
ลงไป holster กลับเข้าปืนเข้าซอง
ครับ
นี่คือเลิกการยิง
โอเค
if you finish unload ยกปืนขึ้น
สมมติว่ายิงจบปุ๊บ
unload and show clear unload ปลดแมกกาซีนเก็บปืนเก็บแมกกาซีนเข้าไป
นี่ก็โชว์
นะครับเก็บแมกกาซีนก่อนครับ ดึงสไลด์ นะครับให้กรรมการดู
สอง
พอปล่อยดึงกี่ครั้งก็ได้ครับดึงหลายๆครั้งให้กรรมการดูกรรมการเห็นว่าเคลียร์แล้วจะสั่ง if clear hammer down ลดholster เก็บปืนเข้าซองนี่คือการจบการแข่งขัน นะครับ
ก็คือกรรมการจะสั่งแบบนี้เสมอเลยใช่ไหมครับ
เสมอครับเสมอครับ
ก็คือขั้นแรกโหลดก็คือใส่บรรจุกระสุนแม็กกระสุนเข้าไปแล้วก็
บรรจุ ครับ
make ready ก็คืออย่างที่เมื่อกี้ทำขึ้นไว้
ขึ้นลำไว้เรียบร้อยตามคำสั่งใช่ครับตามคำสั่งสนาม
เตรียมที่จะยิง
และเมื่อเรียนรู้คำสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็เข้าสู่การฝึกปฏิบัติจริงแล้วละครับ ซึ่งแบบฝึกหัดแรกก็คือการชักปืนออกจากซองปืนให้รวดเร็ว และยิงไปที่เป้าหมายครับ แต่พี่เป๊กบอกนะครับว่ายิงแบบนี้มันธรรมดาเกินไป พี่เป๊กก็เลยหาคู่แข่งสาวสวยมาเพิ่มความท้าทาย และเพิ่มความกดดันให้ผมนั่นแหละครับ
เอาละครับตอนนี้ได้เวลาใช้กระสุนจริงยิงจริงแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าพอมีเครื่องนี้เข้ามากดดันจะออกมาจะเป็นยังไงนะครับก็รอบแรกครับ safe ดูก่อน
Load and make ready. Are you ready? Stand by.
เรามาลองติดตามกันดูนะครับว่าผลงานการยิงปืนแบบรณยุทธ์ของผมจะเป็นอย่างไรบ้าง
เป็นไงครับดูผลงาน
เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นว่าเข้าตัว
หมู
A นัดเดียวนะครับเข้าตัว B 3 นัดในขณะที่คู่ต่อสู้ของเรานะครับเข้าตรงกลางหมดเลย
แบบฝึกหัดต่อมาก็จะเริ่มมีความยากมากขึ้นครับ เพราะคราวนี้มีเรื่องของเวลาเข้ามากดดัน เพิ่มความยากและความท้าทายมากขึ้นกว่าแบบฝึกหัดแรกครับ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้จะต้องชักปืนและยิงไปที่เป้าหนึ่งนัด โดยใช้เวลาเพียงแค่ 2 วินาทีเท่านั้นครับ ถือว่าค่อนข้างยากและท้าทายสำหรับนักยิงปืนมือใหม่อย่างผมเลยล่ะครับ
Are you ready? Stand by. Holster เกินไป 0.2 วินาทีนะครับ
ครับ
Are you ready? Stand by. ดีครับ แต่ไม่เข้า A
พอมันมีเวลาเข้ามาบีบบังคับเนี่ยคือมันกดดันตัวเองด้วยเสียงปี๊บเนี่ยครับพอมันทุกอย่างมันล็อกแรกหมดเลย
ใช่ ใช่ ครับ
สำหรับแบบฝึกหัดที่ 3 ครับ ก็จะเป็นการฝึกการเปลี่ยนแมกกาซีน เพราะในการแข่งขันกีฬายิงปืนรณยุทธ์ใครที่สามารถเปลี่ยนแมกกาซีนได้เร็วกว่ากัน ก็จะทำให้ได้เปรียบคู่แข่งนั่นเองครับ
เทคนิคการเปลี่ยนแมกกาซีนให้เร็วนะครับ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยปืนเราเนี่ยจะมีแมกกาซีนอย่างนี้
ครับ ครับ
ไม่ต้องรองรับนะครับ IPSC เรายิงแล้วเราทิ้งแมกกาซีนลงไปเลย
ครับ
อีกมือนึงเนี่ย
ครับ
เตรียมจับแมกกาซีนไว้นะครับเมื่อปล่อยแมกกาซีนเก่าลงไปที่พื้น
ครับ ครับ
นะครับแมกกาซีนใหม่มา ให้เรานิ้วทาบ
เอานิ้วทาบแบบนี้นะครับ
ครับ เพราะอะไรเอานิ้วทาบเหมือนเราก็รู้ว่านิ้วเราอยู่ตรงไหนเราก็เอานิ้วเข้ามาหามือเรา
ครับ ครับ
Are you ready? Stand by.
เร็วขึ้นนะครับ
แต่ยังไม่ผ่าน
8.30 แต่ก็ยังไม่ผ่าน
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เริ่มมันแล้วใช่ไหมครับ นี่เป็นแค่การยิงอยู่กับที่นิ่งๆนะครับ พี่เป๊กบอกว่าเดี๋ยวบททดสอบสุดท้ายจะรวบรวมแบบฝึกหัดทุกแบบที่ผ่านมาประยุกต์ใช้ในด่านสุดท้ายนี่แหละครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่าจะมีความแตกต่างอย่างไรบ้าง และผมจะทำได้ดีสักแค่ไหนครับ ไปช่วยกันลุ้นกันครับ
ยินดีต้อนรับสู่สนามทดสอบ สนามนี้ใช้กระสุน 13 นัด คะแนนทั้งหมด 65 คะแนน ประกอบด้วยเป้ากระดาษ 5 เป้า เพลทเหล็ก 3 แผ่น
สำหรับแบบฝึกหัดด่านสุดท้ายนี้จะจำลองสนามแข่งขันจริงๆ ซึ่งสนามนี้จะต้องใช้ทักษะที่ได้เรียนรู้ไปมาก่อนหน้านี้ครับมาปรับใช้ โดยแบบฝึกหัดนี้จะต้องมีการเคลื่อนที่เข้ามาเพิ่มเติมด้วยครับ แตกต่างจากหลายๆ แบบฝึกหัดที่ผ่านๆมาที่แค่ยืนยิงเฉยๆครับ
ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับแผนที่วางไว้ก็คือไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบมากเพราะเรามือใหม่เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าตั้งใจว่ายิงให้มันเข้าเป้าให้ได้ใกล้ตรงกลางที่สุดก็น่าจะโอเคแล้วครับ
Load and make ready. Are you ready? Stand by. Hammer down holster 1827
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ผลงานของพี่ลูกหมู
ก็อันแรกก็คือ61 แต้มนะครับ
ครับ
8.48 วินาทีนะครับก็เอาคะแนนที่ยิงได้
ครับผม ครับ
หารด้วยเวลา 8.48 ครับ
0.48 วินาทีนะครับ
ครับคะแนนที่ทำได้ 61 นะครับ
ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเห็นคะแนนของพี่ลูกหมูแล้ว นักกีฬาสาวสวยของเราทำเอาผมนี่ตะลึงไปเลยครับ เพราะคะแนนที่พี่เขาทำได้จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆครับ ต่อไปก็ถึงเวลาลูกผู้ชายอย่างผมที่จะต้องแสดงฝีมือบ้างแล้วล่ะครับ เรามาดูกันนะครับว่าฝีมือการยิงปืนรณยุทธ์ของผมในสนามจริงๆ ครั้งแรกในชีวิตจะสู้พี่ลูกหมูได้หรือเปล่า
เวลา 3894 ลืมยิงเหล็ก1ตัวนะครับ
โอ้โห
ผมคิดไม่ถูกเลย มันลบเยอะ
แต้มมันเยอะแต้มมันเยอะ
ลบ10ลบ20ลบ20อันนี้ลบ30อันนี้ลบ20นะครับ2เมตรลบ40ลบ50ลบ60
ไม่สามารถคิดคะแนนได้นะคะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้น stage นี้
ครับ
ยิงฟรีครับยิงฟรีครับศูนย์
ศูนย์นะครับโหมันตื่นเต้นมากนะครับ
ครับ
ต่อแล้วนะคะ
พอมันมีการเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ
มากขึ้นมัน
ยาก
ถึงแม้มันจะไม่ไกลเนาะแต่ว่ามันยากขึ้นด้วยแล้วมันก็
ค่ะ
ใช่ครับ
กดดันมากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่อย่างที่เราคุยกันนะเนาะ
นะครับ ตัว
ใช่แล้วก็เมื่อกี้ยอมรับว่าตอนเริ่มต้นไม่ได้คิดอะไรเลยแบงค์ในหัวไม่ได้วางแผนก็ยิงไป
เพราะว่ามัน ค่ะค่ะต้องคิดค่ะ
นี่ก็เป็นแค่บางส่วนครับของการทดสอบนักกีฬายิงปืนวรณยุทธ์ก่อนที่จะสามารถทำการลงแข่งขันได้ ซึ่งนักกีฬายิงปืนวรณยุทธ์ทุกคนจะต้องผ่านบททดสอบนี้ทั้งหมด ถึงจะสามารถทำการลงแข่งขันได้นั่นเองครับ แต่เรื่องราวของกีฬายิงปืนวรณยุทธ์ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ช่วงหน้าผมจะพากลับไปที่การแข่งขัน เพื่อไปดูบรรยากาศการดวลปืนของบรรดานักแม่นปืนวรณยุทธ์ที่สุดสนุกและตื่นเต้น ติดตามให้ได้ครับ